กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตพี่น้อง ล่าสุดจากที่ทางเพจแพรวพราว PP Music เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้โพสต์ว่ามื้อนี้แล้วกับงานเปิดวงเปิดฤดูกาล วงหมอลำแพรวพราวแสงทอง ใครอยู่ใกล้ไปส่งกำลังใจที่หน้าเวที ใครอยู่ไกลเข้ากลุ่มปิดมาชมการแสดงได้นะคะ แล้วกะเพิ่นกะแจ้งในส่วนของบัตรกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะมีในส่วนของลงภาพที่เป็นโปสเตอร์คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลวันที่ 2 ซึ่งวันนี้นั่นเองพี่น้อง อยู่วัดบึงสะพานดำ ตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครพี่น้อง จากโพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ทำเอาในส่วนของทาง FC เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็บอกว่าขอให้การแสดงราบรื่นไปด้วยดี ขอให้งานมื้อนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ขอให้งานมื้อนี้ราบรื่น ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ในส่วนของทางศิลปินเพิ่นล่ะพี่น้อง แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีในส่วนของดราม่า มีในส่วนของทางเพจในติ๊กต็อกเนาะพี่น้องเนาะ ช่องในติ๊กต็อกเพิ่นก็ได้เอาไปเว้าถึงว่า วันนี้เป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของวงหมอลำชื่อดัง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ว่าเป็นในส่วนของวงแพรวพราวนี่ล่ะพี่น้อง บอกว่าจะมีคนดูหรือไม่ ว่าซั่น ป๊าดพี่น้อง บางคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์ก็มีแต่ว่าในส่วนของมื้อนี้เปิดฤดูกาลจะมีคนหน้าเวทีขนาดไหน ว่าซั่นว่า สิหลายส่ำใดน้อ สิมีคนซื้อบัตรเข้าไปชมบ่น้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด หลายคนหลายท่านจับตามองสิ่งนี้ทันทีพี่น้อง เป็นประเด็นคือเก่าพี่น้อง ในส่วนของทางวงแพรวพราว ในวันเปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลมื้อแรกของวันที่ 2 ตุลาคมพี่น้อง วันแรกของเดือนตุลาที่เพิ่นได้มีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลก็เกิดเป็นประเด็นคือเก่าพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวทางคอมเมนต์ฝั่ง FC เพิ่นก็รอฟังรอชมนั่นล่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจรัวๆ แล้วก็บอกว่าจะเข้าไปรอในกลุ่มชมการแสดงนั่นล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ในส่วนของวันนี้มีการเปิดฤดูกาลคอนเสิร์ตของทางวงแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า